หลักๆวันนี้จะมาพูดถึงประสบการณ์ตรงของครอบครัวเต้ยเกี่ยวกับโรคไต คือเรื่องโรคไตมันก็จะมีแบบหลากหลายรูปแบบใช่ไหมพ่อมีแบบไหนบ้างคะ
ใช่ ตั้งแต่เริ่มเลยนะ
อืม
พอคุณย่าเป็นคุณหมอก็รีบเรียกลูกทั้งสี่คนของคุณย่าเนี่ย
อืม
เข้าไปตรวจเลย
ตอนนั้นอะพ่อห้ามกินอะไรบ้าง
เส้นพ่อเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ตรงๆเหมือนชาวบ้านเขา
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
เอาจริงถามตรงๆเบื่อ
เบื่อ
ไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐจริงๆใช่ไหมคะพ่อ
แล้วข้าวเหนียวอ่ะ มีลาบแล้ว
เดี๋ยวมาคุยกัน ก่อนที่จะมาคุยกันกับคุณพ่อนะคะเต้ยจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าโรคไตเนี่ยถือเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับ 8 ของโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากที่จะเอาเรื่องโรคไตเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟัง อาจจะไม่ได้มีภาษาที่ดูเป็นทางการมากๆนะคะ เพราะว่าเราพูดมาจากแบบประสบการณ์ตรงของพวกเราจริงๆ แล้วก็คุณพ่อก็เล่าจากประสบการณ์ตรงของคุณพ่อจริงๆนะคะ เดี๋ยวลองไปฟังดูว่าคุณพ่อจะ เล่าว่าอะไรบ้างนะคะแต่ว่าแอบลุ้นมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคุณพ่อไม่เคยพูดหรือว่าไม่เคยแบบออกสื่อแบบนี้มาก่อนนะคะ และวันนี้ก็คือเกสของเต้ยคุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>
ขออีกทีค่ะสวัสดีอีกทีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อวันนี้เราจะมาพูดเรื่องซีเรียสนะ
โอเค
โอเคค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเต้ยกับพ่อแล้วก็ที่บ้านอ่ะคิดกันมาแบบสักพักหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยเราจะพูดเรื่องนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของเรื่องคือคุณพ่อเต้ยนะคะ ได้ทำการปลูกถ่ายไตแล้วเย้ ปรบมือเกลียวกราวดีใจไหมคะ
ดีใจครับ
เอาเริ่มเลย คือเต้ยอาจจะแบบเหมือนสัมภาษณ์พ่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้พ่อเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเผื่อหลายๆคนอาจจะ relate หรือว่าสามารถเอาสิ่งนี้ไป adapt ใช้กับชีวิตของตัวเอง ใครที่กำลังผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของโรคไต คือเรื่องโรคไตมันก็จะมีแบบหลากหลาย รูปแบบใช่ไหมพ่อมีแบบไหนบ้างคะ
ใช่ มันมีแบบที่คนทั่วไปส่วนใหญ่เป็นก็คืออาจจะกินเค็มเยอะ
อืม
หรือกินยาเยอะแล้วก็ไต
อืม ไตเสื่อมอืม
เสื่อม แต่ว่าของพ่อเนี่ยเป็นแบบกรรมพันธุ์คือมีถุงน้ำ
มีถุงน้ำในไต
อยู่ในไตตั้งแต่เกิดเลย
ก็คือไตเนี่ยทำหน้าที่กรองของเสียออกจากร่างกายถูกไหม
ใช่
แล้วของพ่อเนี่ยเป็นแบบกรรมพันธุ์ซึ่งเป็นถุงน้ำ
ใช่ ใช่
สมมตินี่เป็นไตกลมๆใช่ไหมคะ แรกๆอาจจะมีแค่ แถวนี้
ตอนเกิดมาก็จุดๆแหละแต่ว่าตามวัยมันจะค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนกินเนื้อ
อืม อืม
เขาเรียกอะไรเนื้อไต
เนื้อไตไปเรื่อย
ใช่จนมันไม่มีที่ทำงานอะ
ๆ อ่า ซึ่งก็คือเป็นทั้งสองข้าง
เป็นทั้งสองข้างเลย
อ่ะแล้วมันมีคนเป็นข้างเดียวด้วยเหรอ
มี
คือจริงๆน่าจะรู้มาสักพักใหญ่ๆแล้วว่าเป็นถูกปะเพราะว่าคุณย่าเต้ยก็เป็นโรคไตเหมือนกันแล้วคุณย่าเต้ยก็เคยเปลี่ยนไตมาแล้วเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่
งั้นเต้ยย้อนกลับไปนิดนึงว่าคือพ่อต้องไปหาหมอตลอดถูกปะเพื่อ check up ว่าไตมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เอางี้ตั้งแต่เริ่มเลยนะ
อืม
พอคุณย่าเป็นปุ๊บคุณหมอก็รีบเรียก ลูกทั้งสี่คนของคุณย่าเนี่ยเข้าไปตรวจเลย
อืม อืม
เพราะว่า หมอ คิดว่ามันเสี่ยงมันจะถ่ายทอดต่อไปให้ลูกๆอีกสี่คนได้
อ่าก็คือพอคุณย่าเป็นปุ๊บ
ใช่
คุณหมอเรียกเลยสี่คน
ใช่
มาตรวจซิว่าคนไหนเป็นบ้าง
ใช่
ซึ่ง
ในที่นี้ก็คือพ่อคนเดียว
พ่อก็คือเป็นผู้ที่แจ็คพอตนะคะ ตอนนี้พูดเหมือนเป็นเรื่องที่แบบว่าเออยิ้มได้อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เออก็เซ็งหรือว่ามันก็ต้องรู้สึกอยู่แล้วแหละใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่อ่ะก็มันเป็นไปแล้วทำไงได้เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ถูกไหม
อืม ใช่
อ่าแล้วพอพ่อเจอว่ามันมาแจ็คพอตที่พ่อเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นยังหนุ่มๆอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ มันก็ไม่ได้มีเขาเรียกอะไร
ไม่ได้เอฟเฟกต์
ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรกับร่างกายไม่มีอะไรทั้งนั้น
อืม อืม
ก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าเข้าไปหาคุณหมอ check up ทุกๆ3 เดือนว่าตอนเนี้ยมันไปถึงไหนแล้ว
อืม
ระยะ เขาเรียกอะไร
ระยะการแพร่ของถุงน้ำ
มันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยไตยังทำงานได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ใหม่ๆมันก็แทบไม่มีผลอะไรเลย
อืม
ก็กินใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย
อืม
แต่พอเราอายุเรามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเริ่ม
อืม
ชัดขึ้นละว่าผิวเราก็จะเริ่มแห้ง
เริ่มจากผิวเริ่มแห้ง
อ่า เริ่มแห้งมีอาการคัน
เออก็คือตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ที่ผิวเริ่มแห้งแล้วก็เริ่มแบบคันตามผิวอะไรอย่างนี้
30ปลายๆแล้วมั้ง
เฮ้ย
30-40ไป30ปลายๆ 40
30 ปลายๆเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องแบบเล่นๆนะคือนี่เต้ยก็30จะกลางแล้วอะคือแปลว่าพ่อคือต้อง handle สิ่งนี้ตั้งแต่30ปลายอะถือว่าเร็วนะ
ใช่ คืออันนั้นนะคือแค่เริ่มต้นเฉยๆนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยหมอเรียกพ่อเข้าไปทุก3
อืม
เดือน
อืม
เขาตรวจเลือด เขาก็จะบอกพ่อว่าตอนเนี้ยถึงขั้นนี้แล้วนะ
อืม
ควรกินอันนี้ไม่ควรกินอันนี้นะ
อืม
ออกกำลังกายบ่อยๆนะโรคนี้ ถุงน้ำในไตเนี่ย
อืม
ถ้ากินน้ำเยอะๆเขาเชื่อว่ามันช่วยได้
อืม อา
อืม่ เขาพ่อก็เลยต้องกินน้ำเยอะๆเยอะๆเยอะๆมาโดยตลอด
ซึ่งคำว่ากินน้ำเยอะคือกี่ลิตรต่อวัน
ตอนนั้นพ่อกิน 4 ลิตร
แล้วที่พ่อบอกว่าห้ามกินอันนี้อันนั้นแล้วก็อีกอันนึงที่บอกว่ามันจะมีขั้นเลเวลของความรุนแรงใช่ปะคะ
เขาเรียกระยะใช่
เออระยะเป็นยังไงบ้าง
ก็คือ มันเป็นค่าที่เราตรวจเลือดเนี่ย
อืม
มันจะมีค่าเขาเรียก EGFR คือค่าการทำงานของไต
อืม อ่าฮะ
ถ้าคนปกติจะอยู่ที่ 90 พอลดลงจากนั้น
อืม
ก็จะเริ่มเป็นขั้นที่ 1ลดลงเรื่อยๆก็ขั้นที่
อืม
2 3 4จนระยะ สุดท้ายคือระยะที่ 5
อืม
จะอยู่ที่ประมาณ 15
ก็คือระยะสุดท้ายปุ๊บต้องฟอกเลือด
อืม
เพราะว่าไตอ่ะมันไม่สามารถกรองของเสียออกจากเลือดได้ใช่ไหมคะก็เลยต้องใช้เครื่องมาช่วยขอย้อนกลับไปที่เรื่องอาหารการกินนิดนึง
ใช่ ใช่ ครับ
ว่าตอนนั้นอ่ะพ่อห้ามกินอะไรบ้าง
โอ้เยอะ ผักสีเขียวเข้มไม่ได้ผลไม้ไม่ได้เนื้อสัตว์โปรตีนต้องจำกัดกินได้ไม่เกิน
อืม ไม่เกินเท่านี้
ไม่
ของมือตัวเองอย่างนี้เหรอ
ประมาณอย่างเงี้ย ต่อ
อ๋อสมมติจะกินปลาก็คือกินได้เท่านี้ชิ้นเท่านี้
นิดเดียว
กินหมูกินเนื้อ
อันนี้อยู่ที่ขั้นระยะของ ระยะอาจจะ ระยะหนึ่งก็ได้ยังได้ปกติ
อืม
สองก็ต้องลดลงสามลดสี่
อืม
ห้านี่แทบจะ
กินอะไรไม่ได้เลย
ใช่พอเรากินเนื้อสัตว์เนี่ยมันต้องย่อย
อืม
เพราะฉะนั้นไตก็จะทำงานหนักอีกแต่ถ้าเรากินดีๆเนี่ยตั้งแต่ต้นเลยนะ
อืม อืม
ตั้งแต่ต้นเลย มันก็จะขยาย
ระยะเวลา
เวลาออกไปอีกเพราะไตทำงานน้อยให้เขาทำงานน้อยเข้าไว้อะเขาก็จะอยู่กับเรานานๆถ้าเราไป
อืม อืม กินตะบี้ตะบันไม่สนใจ
กินมันใช้มันทำงานหนักมันก็โทรม
อ่าจากที่เต้ยเข้าใจอ่ะ
เป็นปกติ
ที่ถ้าผิดก็บอกได้นะเต้ยอ่ะเข้าใจว่า เหมือนพ่อสามารถยืดระยะเวลาในการดูแลไตของพ่ออะ7 ปีถูกปะ
ใช่
มันเป็นยังไงคะไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
คือพ่อถามหมอว่า ถ้าระยะเท่านี้เนี่ยอีกนานเท่าไหร่พ่อถึง
แต่ต้องฟอก
จะต้องฟอก
อืม
หมอน็อต
อ่า
ก็เลยคำนวณให้พ่อดูเดี๋ยวนั้นเลยว่า
ค่ะ
ถ้า สมมติ จาก 90
อืม
ในแต่ละเดือนทุกครั้งที่พ่อไปหาคุณหมอเนี่ย
อืม
มันลดลงลดลงเท่านี้เขาก็ บวกลบคูณหารกันออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ปีหน้าพ่อต้องฟอกละ
อ่าคือทุกครั้งที่ไปหาหมอหมอจะพูดว่าปีหน้าคุณพงชัยคุณต้องฟอกเลือดนะครับ
ใช่ ถ้าทำตามนี้นะครับถ้าเป็นไปตาม
อ่า ถ้าดูแลตัวเองแบบนี้แบบนี้อืม
แบบนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอ้าวตายละพ่อก็เริ่มเชื่อหมอขึ้น
อืม อืม
ระวังเรื่องการกินการอะไรมากขึ้น
อืม
แล้วมันก็ยืดระยะออกได้จริง
ถึง 7 ปี
7 ปี
เมื่อกี้ค่ะพ่อพูดถึงชื่อหนึ่งชื่อว่าหมอน็อตนะคะเดี๋ยวจะแบบอินเสิร์ตภาพหมอน็อตขึ้นมาตริง ตรงนี้นะคะก็คือหมอน็อตก็เป็นเจ้าของไข้ของพ่อถูกไหม
ใช่เขาจะดูแลพ่อตั้งแต่ตอนสมัย สมัยยังเพิ่งเริ่มต้น
อืม
จนมาถึง ผ่าตัดเลย
ก็คือคุณหมอเนาะเนี่ยแหละที่บอกว่าปีหน้านะครับปีหน้านะครับมา 7 ปี
ใช่ครับ ใช่แล้ว ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอยู่นะครับเชื่อหมอ
อืม
แล้วก็ ดูแลตัวเองตามที่หมอบอก
อืม
เผลอๆคุณอาจจะไม่ต้อง
ไม่ต้องฟอกเลย
ฟอกเลยก็ได้ อืม
พอถึงระยะเวลาจุดหนึ่งที่ไตเราไม่สามารถทำงานได้ สิ่งต่อไปก็คือต้องฟอกเลือด
อ๋อ
ตอนนั้นพ่อจำได้ไหมว่าค่าไตของพ่ออะเหลืออยู่เท่าไหร่
สุดๆแล้วใช่ไหม
อืม
รู้สึกจะตะเกือบเกือบเกือบต่ำกว่า10แล้วอะ
อ่าก็คือเป็นเลขตัวเดียวแล้วเหรอ
เกือบแล้วตอนนั้นใช่ใช่
อืม การที่เราจะฟอกเลือด พอเราวันที่เราได้ฟอกเลือดปุ๊บอะเราจะสามารถส่งชื่อเข้าไปทางสภากาชาดไทยเพื่อรอที่จะเปลี่ยนไตได้ถูกปะคะ
อืมใช่
ถ้าเราไม่ฟอกเลือดเราไม่สามารถที่จะไปเข้าคิวเพื่อรอเปลี่ยนไตได้ถูกไหมถูกไหมแม่ถูกไหมอ่าโอเคดังนั้นพอเราฟอกเลือดปุ๊บ
ใช่ ใช่ ถูก
เราได้ต่อคิวเลย แต่
ใช่
ก่อนที่เราจะฟอกเลือดมันต้องมีวิธีการปฏิบัติอะไรหลากหลายอย่างเพื่อเตรียมตัวฟอกมันคืออะไรบ้างคะ
มันคือสำหรับพ่อก็คือ
อืม
แค่ ตัดต่อเส้นเลือด
อืม
ตัดต่อเหมือนกับให้เส้นเลือด มันวิ่งตรงไปเลยอะ วนทางเดียวเลยไงถ้าพ่อเข้าใจไม่ผิดนะ
อืม อืมอืมคือต้องอืมอืม
เพราะว่าเวลาฟอกเนี่ย มันจะต้องเข้าไปสองเข็ม
ค่ะ
เข็มหนึ่งเข้าเข็มหนึ่งออก
คือหมายถึงว่าเครื่องเนี่ย
คือแล้ว คือ
มันจะมีเข็มเพื่อเอาเลือดเข้าแล้วก็มีอีกเข็มหนึ่งที่เจาะอยู่ที่แขนเราอ่ะเพื่อเอาเลือดออกเพื่อเอามาผ่านเครื่องฟอกเลือด
ใช่ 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 ผ่านเครื่องฟอกใช่พอทำเส้นเสร็จหมอก็จะให้พ่อมาออกกำลังกายแขน
อือหือ
เพื่อให้เส้นเลือดของพ่อเนี่ย แข็งแรง
อืม
ใหญ่ขึ้นหน่อย
อืม
เพราะว่าเวลาต้องจิ้มเข็มต้องอะไรเงี้ยบ่อยๆเข้าอะมันอาจจะ
อือหือ
เสียได้
ค่ะโอ้ถ้าเสียก็เรื่องใหญ่
ใช่เพราะฉะนั้นต้องหมั่นทำวันละพันที
อ่าโอ้ พอเราทำเส้นเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะฟอกเลือดได้
อืม
ใช่ไหมคะแล้วการฟอกเลือดมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็เมื่อยนะ <laughs> เพราะว่าฟอกเลือดก็คือต้องจิ้มเข็ม
อืม อืม
แล้วเราก็ต้องนั่งอยู่อย่างนั้นนะ
อืม
4 ชั่วโมง
นอน
จะนั่งหรือจะนอนหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเส้นพ่อแข็งแรงพอมันก็ยังพอขยับได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าพอเส้นพ่อเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ตรงๆเหมือนชาวบ้านเขา
อืม
เส้นพ่อดันเป็นแขนงอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อย
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
อืมแตกเส้นเลือดอาจจะแบบเส้นเลือดฝอยอาจจะแตกได้หรือเจาะแล้วอาจจะผิดพลาด
ใช่ มัน ผิดพลาดก็ต้อง
อืม
เอามาเข้าไปใหม่ <laughs> อะไรเงี้ย
เจาะใหม่ เอาจริงถามตรงๆเบื่อไหม
เบื่อ
มากไหม
ไม่มากมีแม่ไปด้วย
ไปให้กำลังใจ
อืมบางที
อืมซึ่งแม่ไปด้วยตลอด
บางทีใช่บางทีเต้ยก็ไปบางทีอีกก็ไป
ได้ไปไม่กี่ครั้ง
ก็
ไม่แต่เวลาที่ จะฟอกอะ
<laughs> ค่ะ
ที่แทงเข็มอะเขาจะมีฉีดยาชาให้
อืม อ๋อ
อืม
ก็ช่วยไปได้เยอะ
อ่าอืมระหว่างฟอกเลือด mental health พ่อเป็นไงบ้างตอนนั้นมีความรู้สึกอะไรในใจบ้าง
จริงๆพอตอนฟอกเนี่ยมันใช้เวลานานนะ
อืม
แต่ว่าพ่อก็หาอะไรทำมือข้างแขนข้างเดียวก็ ยังเขี่ย iPad ได้ดูโทรศัพท์
อืม
มีที่เขาทางโรงพยาบาลก็มีทีวีให้ดู
อืม
มีเน็ตมี Wi-Fi ให้มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
ถามว่าเบื่อไหมมันก็เบื่อแหละเพราะว่ามันขยับตัว ไปไหนไม่ค่อยได้แต่ว่า
อืม อืม
พอชินเนี่ยมันก็อยู่กับมันได้
อืมแต่ก็คือต้องใช้เวลาต่อสู้กับตัวเองประมาณหนึ่ง
อืม ประมาณหนึ่ง
มันก็ไม่ง่ายอืม
กับร่างกายด้วยเพราะว่า นั่งท่าเดียวนอนท่าเดียวอยู่ตลอดเนี่ย4 ชั่วโมง
อืม อืม
มันก็ ยากยากเหมือนกัน
จากคนที่แบบว่าทำนู่นทำนี่ได้ตลอดเวลาเล่นกีฬาบ้างอะไรบ้างมันเหมือนกับมันต้องอยู่เฉยๆมันก็
อืม
น่าจะอึดอัดพอสมควร ก็คือถือว่าทางโรงพยาบาลดูแลอย่างดีแล้วก็ทางบ้านก็ให้กำลังใจดูแลอย่างดีเช่นกัน
ดี ยังดี
แต่ถามว่าเบื่อไหมก็
มันเบื่อเพราะว่ามันเหมือนอาทิตย์หนึ่งเนี่ยพ่อต้องฟอกสองครั้ง
อืม อืม
อังคาร กับศุกร์
อืม
เพราะฉะนั้นนะอาทิตย์หนึ่งของพ่อมันเหมือนมีเป็นแบ่งเป็น ช่วงๆ
อืม
จะทำอะไร
จะทำอะไรแบบยาวๆไม่ได้
จะคิดจะทำอะไรก็ มันก็อ่ะเดี๋ยวต้องไปฟอกเลือดเดี๋ยวต้อง
อืมพ่อได้ทำการฟอกเลือดอยู่ประมาณกี่เดือน
10 เดือน
10 เดือนเต็มแต่สมัยคุณย่าเต้ยตอนนั้นฟอก2 ปี ใช่ไหมคะ
แล้วแต่คน
คืออย่างนี้เต้ยจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนนะคะคนน่ะรู้เรื่องการบริจาคอวัยวะน้อยกว่านี้มากๆดังนั้นน่ะคนก็บริจาคไตหรืออวัยวะผ่านทางสภากาชาดไม่เยอะคุณย่าก็เลยต้องรอคิวในการที่คุณย่าจะเปลี่ยนไตอ่ะ2 ปีคือการรอคิวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบเลข1 2 3 4 5 6อย่างเงี้ยแล้วมันจะเรียงตามนี้เลยคือมันต้องขึ้นอยู่กับว่าไตของเรา match กับไตของผู้บริจาคหรือเปล่ากรุ๊ปเลือดมันตรงกันไหมเอามาลองผสม หรือเอามาแบบตรวจแล้วมันแบบไปด้วยกันได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นคุณย่าก็ใช้เวลา2 ปีกว่าจะได้เปลี่ยนไต แต่ณปัจจุบันเนี้ยคือคนก็รู้เรื่องการแบบบริจาคอวัยวะเยอะขึ้นทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตก็ได้เปลี่ยนไตมากขึ้นเร็วขึ้นนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าโทรมาครั้งแรกแล้วเราได้ไตเลย
ไม่ได้
มันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
คือ โทรมาหาพ่ออย่างเงี้ย
อืม
สามครั้ง
อืม
ครั้งแรก รู้สึกว่าพ่อจะเป็นคิวที่ 3หรือ4ไม่รู้
เออ
แต่ว่าให้พ่อ standby ไว้
ค่ะ
รอโทรศัพท์ confirm อีกทีหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดที่หนึ่งไม่พร้อม
อืม
สองไม่พร้อม
อืม
สามไม่ได้
อืม
ก็จะกลายเป็นคิวของพ่อ
ของพ่อ
ใช่ แต่ครั้งที่สองก็โทรมา
อืม
บอกว่าของพ่อยังไม่มีคิวเลยนะ
อะ
แต่ standby ไว้
คือต้องขอเกริ่นก่อนว่าพอเราเริ่มฟอกปุ๊บอะเขาจะขอเบอร์เลยเป็นแบบอ่ะขอเบอร์ของพ่อใช่ไหมขอเบอร์แม่หรือคนรอบข้างที่สามารถติดต่อได้แล้วต้องเปิดมือถือตลอดเวลาเพราะว่าเขาจะโทรมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครั้งแรกได้จำได้เลยตอนที่เขาโทรมาแล้วแบบทุกคนดีใจมากแบบน้องเต้ยน้องเต้ยน้องเต้ยแบบเขาโทรมาแล้วเขาโทรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพวกเราก็ standby รอ มากๆแล้วสุดท้ายเขาก็บอกว่าเออไม่ได้
ไม่ได้ตอนเช้า
จ่อยไหมจ่อยไหมตอนนั้นจ่อยไหม
ก็ คิดว่า มันเร็วไปอ่ะ <laughs> ไม่ได้หวังเท่าไหร่ตอนนั้น
อืม พอครั้งสุดท้าย ที่เขาโทรมา
โทรมาเพราะตอนตี 2
อืม
อืม พอเขารับสาย บอกว่า คุณพงษ์ชัย คุณได้รับไต เป็นคิวที่หนึ่ง ถ้าเกิดยังไงก็พรุ่งนี้มา ที่โรงพยาบาล
อืม
7 โมงเช้านะ
อืม
อืม พอฟังแล้วพ่อก็ จริงเปล่าวะ
เผื่อใจไว้นิดนึงเผื่อใจไว้นิดนึงไหม
<laughs> จริงเปล่า
อืม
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 แต่ว่าเช้าขึ้นมาถึงนั่น6 โมงถึงแล้ว
<laughs> ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่
ไม่ตื่นเต้น
บอกให้ไป7 โมงเราไป6 โมง
อืม
ก็คือเขาโทรมาตอนนั้นเต้ยจำได้ว่าเต้ยอยู่เขาใหญ่ แล้วพ่อก็โทรมาบอกเต้ยตอนประมาณตี 2เกือบตี 3ว่าพ่อได้ไตแล้วพ่อได้ไตเป็นคิวที่หนึ่งตอนนั้นเต้ยจำได้เลยว่าพ่อแบบ
อืม
happy มากแบบดีใจมากแล้วทุกคนก็แบบตื่นเต้นมากๆด้วย ก่อนที่พ่อจะได้เปลี่ยนไตอ่ะ พ่อต้องเอาไตเก่าออกก่อนหนึ่งข้าง
ใช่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 
เพราะว่าไม่งั้นอ่ะจะไม่มีที่ที่เอาไตใหม่ใส่เข้าไปได้เพราะว่าไตพ่อใหญ่มาก
ใช่ ใจพอโตเต็มสองข้างเลย
แบบใหญ่เบิ้มอ่ะ
ใหญ่มาก
อืม
คือพ่อฟอกไปได้ประมาณเดือนหนึ่งพอเช็คแล้วว่า
อืม
ถ้าได้ไตแล้วอะ
อืม
มันไม่สามารถใส่ลงไปแทรกลงไปได้เพราะมันไม่มีเนื้อที่พอ
อืม อืม
ก็ต้องเอาออกก่อน
โอเคก็คือ เราต้องเอาไตออกก่อนด้วยหนึ่งข้างเพื่อพรีแพร์รอใส่ไตใหม่เข้าไป ก็คือพ่อจะมีการผ่าตัด
สองครั้ง
เส้น ผ่าตัดเอาไตออกแล้วก็ผ่าตัดตอนได้ไตใหม่ใส่เข้ามา หลังจากที่พ่อได้ทำการเปลี่ยนไตเสร็จปุ๊บ
ครับ
พ่อต้องรับมือกับอะไรบ้าง เพราะว่าอันนี้พูดตรงๆว่าที่ผ่านมาเราตื่นเต้นเราดูแลพ่อดูแลตัวเองมาโดยตลอดว่าอ๋อโอเคคนที่เป็นไตห้ามกินสิ่งนี้ห้ามกินสิ่งนั้นห้ามทำสิ่งนี้สิ่งนั้นพ่อก็ดูแลมาโดยตลอดแล้วพวกเราก็ได้แต่คิดว่า
อืมอืม
ถ้าเราได้เปลี่ยนไตแล้วจะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม สามารถกินได้ทุกอย่างเลยทำได้ทุกอย่างเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วมันยังมีข้อระวังอยู่ ใช่ไหมคะ
ในเคสของพ่อเนี่ย
อืม
เขาให้พ่อห้าม ทานผัก
อืม
ผลไม้บางอย่าง
อืม
นอกนั้นก็ปกติเลย
อืม
สาเหตุที่ห้าม เพราะว่ามันไปขัด การทำงานของยา
อืม
ที่พ่อต้องกินกดภูมิเนี่ย
อืม
ตลอดชีวิตของพ่อเนี่ย
อืม
มันจะไป ทำให้ตัวยาของพ่อเนี่ย
มีประสิทธิภาพลดลง
มันทำงาน ลดลง
ก็คือคุณพ่อต้องกินยากดภูมิตลอด เพราะว่าไตที่เราได้มาของคุณคนใจดีที่บริจาคไตให้เนี่ยมันเป็นไตของคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่
พอมาอยู่ในร่างกายของเราปุ๊บอะเราต้องกินยากดภูมิอยู่เสมอ
ใช่
เพื่อให้เหมือนบอกให้เขาแบบอยู่ด้วยกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือร่างกายจะได้ไม่เจอว่าไอ้นี่ไม่ใช่ของเรานะอะไรอย่างเงี้ย
แบบอันนี้แปลกปลอมนะ
แล้วก็จะ reject
ก็คือมีเคสที่ไตโดน reject ก็มีเหมือนกัน
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นพ่อก็ต้องดูแลเรื่องการกินยาแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า คุณหมอของแต่ละโรงพยาบาลก็พูดไม่เหมือนกัน แต่ว่าบ้านเต้ยอ่ะเป็นบ้านที่มีความเชื่อมั่นในโรงพยาบาล Praram9 มากๆ ตั้งแต่สมัยคุณย่า น้องอีกที่เคยไม่สบายแล้วก็คุณพ่อหรืออีเวนต์ตัวเองที่แบบไม่ว่าจะป่วยอะไรยังไงก็คือจะไปหา
ใช่ Praram9 ก่อน
โรงพยาบาล Praram9 ตลอด เพราะว่าหนึ่งสะดวกสบายด้วยอยู่ใกล้ๆบ้าน ที่พักห้องนอนการดูแลของ เจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยของนางพยาบาลของคุณหมอก็คือดีแล้วเราก็ happy มากๆค่ะกับที่โรงพยาบาล Praram9 นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะอย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาลว่าเขาว่ายังไงบ้างแต่คุณหมอของเราก็คือบอกมาแบบนี้
อืม
ซึ่งพ่อก็เป็นแบบนักเรียนดีเด่นมากๆ เป็นแบบว่าคนที่แบบทำตาม
ทำตามเป๊ะ
กฎเป๊ะทุกอย่างนะคะ จนบางทีก็แบบอ๋อก็อาจจะเครียดได้ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วง recover ของตัวเอง
ใช่
กินยากดภูมิตลอด แล้วก็พอหลังจากที่เปลี่ยนไตมาปุ๊บก็ยังจะต้องอยู่ที่บ้านยังออกไปไหนไม่ค่อยได้ถูกไหม
ใช่ เพราะว่าภูมิของพ่อเนี่ย
อืม
ยังไม่นิ่ง
อืม
เพราะว่ามันเราต้องมานั่งปรับยากันนะบางทีน้อยไปหรือเปล่าหรือว่ามากเกินไปอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืม
ซึ่งกว่าจะลงตัวก็ใช้ เวลาน่าจะสัก3-4 เดือนอย่างเงี้ย
อืมก็คือตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสัก4 เดือนแล้วเนาะ
4 เดือนแล้ว
4 เดือน แต่ว่าก็ต้องคอยดูไปตลอดว่าแบบมันจะต้องปรับอะไรยังไงบ้าง
ใช่ ใช่
ซึ่งก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณหมอทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องกับการดูแลคุณพ่อของเต้ยมาตลอด
ทุกท่าน เพราะ ขอขอบคุณพยาบาลด้วยนะทั้งห้องฟอกไต
อืม
แล้วก็ห้อง ICU
อืม
ดูแลพ่อ ดีมาก
แบบดีมากๆ ก็ เต้ยเชื่อว่าชีวิตแต่ละคนเจอเรื่องที่เราต้องรับมือหรือดีลไม่เหมือนกัน
อืม
พอดีว่าบ้านเต้ยอาจจะมีการได้ดีลกับเรื่องความเจ็บป่วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอยากที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาเล่าให้ทุกคนฟังเผื่อว่ามันจะเป็นแบบประโยชน์ให้กับใครได้บ้างว่าโอเคถ้าเกิดเป็นมีโรคเป็นถุงน้ำในไตเหมือนคุณพ่อจะต้องดูแลตัวเองประมาณไหนบ้าง แล้วก็ขั้นตอนของการแบบกว่าจะได้เปลี่ยนไตมันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ ให้พ่อฝากอะไรถึงคนที่สุขภาพแข็งแรงอยู่ตอนนี้ดีกว่า
ถ้าคุณแข็งแรงอยู่เนี่ย
อืม
คุณเป็นคนน่าอิจฉามาก
อืม
เพราะฉะนั้นรักษามันไว้นะครับ อย่าประมาท
อืม
อายุเนี่ยมันทำร้ายเราจริงๆเพราะฉะนั้นดูแลเถอะครับ
อืม ก็คืออยากให้ทุกคนดูแลตัวเอง
อืม
แบบอย่าย่ามใจมากอย่าย่ามใจอย่าคิดว่าแบบเออไม่เป็นไรตอนนี้ยังโอเคอยู่อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ อืม หวานมันเค็มเนี่ย
อืม
น้อยๆหน่อยครับ
<laughs> เป็นความคำเตือนที่หวังดีจากพ่อใช่ไหมคะ
ครับ
แม่มีอะไรอยากจะบอกบ้างไหมคะ กับขอบคุณอะไรยังไงบ้างไหม
ก็ขอบคุณโรงพยาบาลพระราม9
อืม
ที่มีบุคลากรทางการแพทย์เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องไตเนี่ย
อืม อืม
เขามีทีมแพทย์ที่เก่งมากๆ
อืม
โปรดักชั่นพันล้าน
อยากจะพูดอะไรบ้างไหมครับ
ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายกันเยอะๆนะครับ
ทำไมเราต้องพูดเว้นขนาดนั้นด้วยอ่ะ
เพราะว่า
ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
จริงๆ
โอ้โห
ไม่มีโลกคือลาภอันประเสริฐจริงๆใช่ไหมคะพ่อ
แล้วข้าวเหนียวอ่ะมีลาบแล้วอ่ะ
ไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐอโลคายุพจมาลาภาลาภา
สาธุตามนั้นตามนั้น
<laughs> ก็ EP นี้เป็น EP ที่พิเศษมากๆ หวังว่าพวกเราทุกคน 4 คนครอบครัวของเต้ยนะคะ จะสามารถส่งกำลังใจแล้วก็สิ่งดีๆให้กับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันนะคะ พวกเราดีใจมากๆเลยที่พ่อได้เปลี่ยนไตนะคะ บ๊ายบาย ก่อนจะบายบายจากคลิปนี้นะคะ เต้ยจะขอใช้พื้นที่ YouTube ของเต้ยนะคะ เชิญชวนทุกคนบริจาคอวัยวะกันนะคะ กับทางสภากาชาดไทย เพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของเต้ยจริงๆ จากการที่คุณพ่อได้เปลี่ยนไต เพราะว่ามีคนบริจาคอวัยวะนะคะ เต้ยขอเรียกเขาว่าเป็นคุณคนใจดี การที่คุณคนใจดีคนนี้ได้มาบริจาคอวัยวะก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปนะคะ ไตของคุณคนใจดีคนนี้สามารถ ช่วยต่อชีวิตให้กับคนถึง2คนด้วยกันนะคะ ก็คือคุณพ่อเต้ย1คน แล้วก็มีคุณลุงอีก1คนที่ได้เปลี่ยนไตพร้อมกัน จากไตของแค่คนคนเดียวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณคนใจดีคนนั้นมากๆเลย แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ให้บริจาคอวัยวะกันค่ะ เต้ยทำไปแล้วเรียบร้อยในวันเกิดของตัวเองนะคะ วิธีการคือง่ายมากๆค่ะ ตอนนี้สามารถทำทางออนไลน์ได้แล้ว อันนี้ไม่ได้รับการแบบติดต่อจากทางสภากาชาดไทยหรือว่าอะไรนะ อันนี้คือเป็นแบบจากประสบการณ์ตรงล้วนๆอ่ะ มัน appreciate มากๆจริงๆนะคะ เต้ยกับน้องได้ทำการบริจาคอวัยวะเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะขึ้นเว็บไซต์เอาไว้ให้นะคะ หรือไปที่ตึกสภากาชาดไทยได้เหมือนกันนะคะ เป็นแบบบอกเขาได้เลยว่าบริจาคอวัยวะ เขาก็จะแบบบอกได้เลยว่าไปตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะคะ